Just figuring out a thumb bumper. Ah, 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 ah. Ah.
แต่ว่ามันไม่ปลอดภัยจริงๆอะเนาะตัมเปอร์ เดี๋ยวไปหา ตรงอื่นอยู่แล้วกันเนาะเราอะ หวังว่าน้องจะยังไม่เป็นไรเนาะ สวัสดีครับทุกคนเดี๋ยววันนี้ผมกำลังออกไปจะบอกว่าช่วยน้องหมาก็ช่วยแหละครับมันมีน้องหมาตัวหนึ่งนะครับเป็นน้องหมาไทยหลังอานที่พวกเราให้อาหารมา นานมากแล้วนะครับน้องชื่อตัมเปอร์เป็นตัวผู้ตัวใหญ่เลยนะครับ
Hi Thumper. Hello Mister. Hello Thumper. Hello. Oh, you just walk past me, Thumper. Oh my God.
ซึ่งปัญหาก็คือว่าเจ้าตัมเปอร์เนี่ยเวลาเราไปให้อาหารบางทีเขาชอบไปวิ่งไล่มอไซค์นะครับ
Just figuring out a thumb bumper. Ah, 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 ah. Ah.
ประเด็นคือเมื่อเช้าเนี่ยนายเอาเขาไปให้อาหารนะครับก็คือไปให้เหมือนทุกเช้าเลยแต่ว่าเมื่อเช้าเนี่ยมี มอไซค์ขับผ่านแล้วตัมเปอร์เนี่ยไปวิ่งไล่ใช่ไหมครับคนที่ขับมอไซค์เนี่ยเขาเหมือนจะหยิบอาวุธออกมานะครับมันจะเป็นดาบ แล้วก็ พยายามแบบ เหมือนเขาก็กลัวแหละผมเข้าใจได้นะเพราะว่าตัมเปอร์มันก็วิ่งไล่แล้วมันก็เป็นหมาตัวใหญ่เขาก็กลัวเขาก็พยายามจะไล่ตัมเปอร์ไปนะครับเราคิดว่ามันอาจจะไม่ปลอดภัยอีกต่อไปสำหรับเจ้าตัมเปอร์ที่อยู่ตรงนั้นนะครับเพราะว่าเราก็เห็นเคสการ วางยาหรือว่าการทำร้ายหมา แถวนี้เยอะเหมือนกันนะครับก็เลยคิดว่าดีที่สุดก็คือเราเอาเจ้าตัมเปอร์ออกมาจากตรงนั้นก่อนดีกว่านะครับแล้วเดี๋ยวค่อย คิดหาทางออกกันนะครับว่า จะต้องทำยังไงอีกอย่างหนึ่งก็คือมีหมาอีกตัวหนึ่งนะครับชื่อมะพร้าวนะครับชื่อภาษาอังกฤษก็คือโกโคนัทก็หายไปหลายวันแล้วด้วยเหมือนกันนะครับก็ วันนี้ก็เลยจะตามหาน้องด้วยนะครับว่าน้องหายไปไหนนะครับ คิดว่า หวังว่าน้องจะยัง อยู่นะครับไม่หายไปไหน อ๋อ เนี่ยแถวนี้มันเป็น จุดที่ เป็นสามแยกแล้วก็มีรถผ่านไปผ่านมาเยอะด้วย ตัมเปอร์ ตัมเปอร์ เป็นไงบ้างเราอ่ะ หืไปวิ่งไล่มอไซค์มาเหรอ <laughs> ตัมเปอร์ก็จริงๆเป็นหมาที่ค่อนข้าง friendly มากเลยนะครับแต่ว่า นั่นแหละฮะน้องชอบวิ่งไล่มอไซค์นะ แต่จริงๆอ่ะคือ ผมว่าเข้าใจได้นะคนที่เขาโดนไล่แล้ว เขารู้สึกไม่ปลอดภัยอ่ะ แต่มันก็ นั่นแหละครับ พูดยาก เพราะว่า ผมก็เคยโดนหมาไล่เหมือนกันนะแต่ว่า สำหรับผมก็คือผมเข้าใจว่า <laughs> มันเป็นสัญชาตญาณของมันนะบางทีเราก็เลยไม่ได้โกรธมันนะครับ แต่คนบางคนเขาไม่ได้ แฮปปี้กับหมาเขาก็ หาทางออกโดยการบางทีก็ไปวางยาหรือว่าไปทำร้ายน้องนะครับ
ประมาณสัก 4-5 วันที่ผ่านมาแล้วหลังจากนั้น
น้องสาก็ กำลังถามหาเจ้าหมาอีกตัวที่เราตามหาด้วยนะครับเพราะว่ามันหายไปหลายวันแล้วไม่รู้แล้วตัวนั้นเขาบอกว่ามันชอบไป ไล่ไก่คนอื่นนะครับซึ่งก็เป็นอีกปัญหาหนึ่งนะฮะ ไล่มอไซค์แล้วก็ไปกัดไก่นะครับ ก็ต้องพยายามครับพวกเราก็พยายามทำให้คนกับสัตว์อยู่ร่วมกันในสังคมอยู่ในร่วมกันในชุมชนได้อย่างมีความสุขนะครับ <coughs> แต่ว่า จากเมื่อเช้าเนี่ยก็รู้สึกว่าเจ้า ตัมเปอร์เนี่ยน่าจะอยู่แถวนี้ได้ไม่ปลอดภัยแล้วแหละ มันก็ไม่ได้ไล่ตลอดนะเอาจริงๆแล้วอ่ะ แต่ว่ามันไม่ปลอดภัยจริงๆอ่ะเนาะตัมเปอร์ เดี๋ยวไปหา ตรงอื่นอยู่แล้วกันเนาะเราอ่ะ เนี่ยครับมันเป็นสี่แยกเลยนะสามแยก ที่แบบค่อนข้าง มีรถผ่านไปผ่านมาเยอะแล้วก็บางทีน้องก็ไปวิ่งไล่นะครับกลัวจริงๆว่ามันจะเกิดเหตุการณ์ไม่ดีขึ้นนะครับก็เลยเดี๋ยวเรา เอาน้องไปก่อนเนาะแล้วก็ส่วนอีกตัวหนึ่งอ่ะเห็นเขาคุยกันนะครับว่า น้องวิ่งเข้าไปกัดไก่ในเล้าคนเลยนะครับแล้วเขาก็เหมือนไปคุยกับเจ้าของ ไม่รู้ว่าเป็นเจ้าของหรืออะไรนะแต่ไม่ใช่พี่คนเนี้ยไปไอเจ้าของหมาอีกตัวหนึ่งอ่ะเขาบอกว่า เขาบอกว่าเขาจะจัดการกับหมาแล้วนะแล้วเจ้าของก็บอกว่าอยากทำอะไรก็ทำเลยเพราะว่า เขาไม่ได้สนใจขนาดนั้นนะครับ แล้วเราก็หามันไม่เจอหลายวันแล้วด้วยเพราะฉะนั้นก็ นั่นแหละครับ น่าจะ หวังว่าน้องจะยังไม่เป็นไรเนาะ
Might just take the mic, will I?
โอเค โอเค ก็นั่นแหละครับ เดี๋ยวพาตัมเปอร์กลับไปที่ Happy Doggo ก่อนเลยครับ แล้วก็เดี๋ยวคิดกันว่าจะเอายังไงกับ เจ้าหมาหลังอานรูปหล่อตัวนี้ดี ใช่ไหมครับ พาผมไปไหนครับเนี่ย พาผมไปไหนครับเนี่ย
เป็นไง
โอ้ยโอ้ย
You're too excited.
สุดหล่อว่าไงครับ
เอามา เร็วน้ำตาลเธอทำงานก่อนแป๊บเดียว เธอทำงานก่อนแป๊บเดียว เธอทำงานก่อนแป๊บเดียวอ่ะ
น้ำตาลทุกคนจำน้ำตาลได้ไหมน้ำตาลคือ หมาที่อ้วนที่เราเอามาจากวัดนะนี่น้ำหนักก็หายไป ประมาณนึงแล้วนะ ตัมเปอร์เอาตูดออกไหนดูสิ
น้ำหนักลดแล้วค่ะ
ตื่นเต้ <laughs> เห็นไหมตรงพุงอ่ะมันจะเป็นเหมือน เวลาคนลดน้ำหนักแล้วแบบหนังมันจะย้อยๆอ่ะ หายไปกี่โลนะ4 โลแล้วนะ
ใช่
2 อาทิตย์ เยี่ยมมากน้ำตาล
สุดยอด
<laughs> ตัมเบอร์ก็อยู่กับเรามาได้ กี่วันแล้วถึงอาทิตย์ยังอาทิตย์
เกือบละ
เกือบอาทิตย์แล้วนะครับแล้วก็พอเราตรวจเลือดตัมเปอร์อย่างละเอียดเนี่ยก็พบว่าน้องเป็นพยาธิหนอนหัวใจนะครับแล้วก็ถ้าตัมเปอร์เป็นเนี่ยเดี๋ยวเราต้องกลับไปเช็คน้องหมาที่บริเวณที่ตัมเปอร์อยู่ด้วยคิดว่าอาจจะมีตัวอื่นเป็นอีกนะฮะ ซึ่งตอนแรกอ่ะเราคิดว่า จะรีบหาบ้านให้เลยนะเพราะว่าตัมเปอร์ก็ดูแข็งแรงใช่ไหมแต่ว่าพอตรวจแล้วเป็นโรคเนี่ยก็อาจจะต้องรักษาก่อนนะครับต้องกินยาทุกวันนะครับเพื่อรักษาพยาธิหนอนหัวใจเนาะ แล้วก็เดี๋ยวหลังจากที่รักษาเสร็จเราก็คง หาบ้านให้น้องต่อนะครับก็อาจจะมีเห็นเหมือนบอกว่ามีคนสนใจอยู่เหมือนกันนะครับเป็นญาติของน้องจ๋าที่เป็น community ที่ทำงานกับพวกเรานี่แหละมี ญาติเขาอยากได้นะครับซึ่งที่น้องไปไล่มอไซค์เนี่ยผมก็เข้าใจคนที่เขา รู้สึกไม่ดีนะครับเพราะว่าไม่ใช่ทุกคนที่จะรู้สึกรักหมาเนาะแล้วก็ตัมเปอร์เป็นหมาที่ตัวใหญ่นะเวลาวิ่งไล่เนี่ยมันก็อาจจะเกิด อุบัติเหตุได้เหมือนกันนะครับเราก็เลยคิดว่าเอาตัมเปอร์ออกมาจากบริเวณนั้นก่อนดีกว่านะครับ เพราะว่ารู้สึกว่าตัมเปอร์น่าจะโดนหมายหัวแล้วแหละเพราะว่ามันหลายรอบแล้วนะครับเราก็ไม่อยากให้คนในชุมชนกับ น้องหมาเขาต้องมีปัญหากันนะครับ แต่ก็ต้องบอกนะครับว่า อย่างตัมเปอร์เนี่ยมันเป็นเคสที่เราพอจะช่วยได้เพราะว่าเราค่อนข้างสนิทสนมกับน้องนะครับเจอน้องบ่อยแต่ว่าผมก็เข้าใจแหละว่ามันมีอีกหลายเคสเลยนะครับที่ มีหมาไล่มอไซค์แล้วเกิดอุบัติเหตุนะครับ ซึ่งถ้า พี่ๆคนไหนมีน้องหมาที่ เราดูแลอยู่แล้วมีพฤติกรรมแบบนี้เราก็ต้อง มีความรับผิดชอบด้วยนะครับ เราก็อาจจะต้องดูแลน้องนิดนึงว่าทำยังไงไม่ให้น้องไปวิ่งไล่ ตอนกลางวันเราอาจจะ ผูกน้องไว้ก็ได้นะครับ แล้วก็ให้น้องออกมาเป็นเวลาหรือพาน้องไปเดินเล่นนะครับ หรือว่าถ้ามีพื้นที่ที่ไม่ต้องผูกน้องไว้แล้วปล่อยให้น้องเดินในรั้วบ้านหรืออะไรอย่างเงี้ยได้ก็ ต้องเป็นอย่างนั้นนะครับ แต่ว่านั่นแหละครับ เจ้าตัมเปอร์เขาก็ ตอนนี้ก็อยู่กับเราแล้วนะครับ และคิดว่าคงจะหาบ้านใหม่ได้ไม่ยาก ใช่ไหมก็โชคดีไปเนาะตัมเปอร์ ถ้าทุกคน ชอบสิ่งที่พวกเราทำนะครับ การออกไปช่วยน้องหมา ก็ฝากกด subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเรานะครับ แล้วก็ไปกดติดตามพวกเราได้ในทุกแพลตฟอร์มเลยนะครับ ไปแล้วนะครับ บ๊ายบายก่อนตัมเปอร์ <laughs> เป็นไรอ่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บายบาย
สวัสดีครับ
ดีค่ะ
ไว้มีบ้านมาแล้วผมจะอัปเดตให้ฟังนะครับ
Those tails. Two best friends. Papa! Papa!